การกำหนดตัวแปรในภาษา Rust นะครับ ก็จะมีการกำหนดอย่างเช่น let การใช้งาน let เนี่ยเป็นการบอกว่าค่าที่กำหนดขึ้นเนี่ยนะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ในภายหลัง สมมุติว่าผมกำหนด let x มีค่าเท่ากับ ห้า ซึ่งเมื่อเรากำหนดเลข ห้า ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะขึ้น assign ค่า i สามสิบสอง หมายความว่า integer สามสิบสอง บิตนั่นเอง ทีนี้ ถ้าเกิดเราต้องการนะครับบอกว่า x มีค่าเท่ากับ สิบ แบบนี้ปุ๊บมันจะขึ้น error ขึ้นมาทันที บอกว่า cannot assign twice ก็คือไม่สามารถ assign ค่า value ได้ สอง ครั้ง เพราะว่า let ตัวแปร let เนี่ยนะครับก็คือมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ ถ้าเกิดว่าเราไป run terminal นะครับ บอกว่า cargo ถ้าใช้งาน cargo run มันก็จะขึ้นข้อความ error ขึ้นมาทันที แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงค่า เราก็สามารถใช้คีย์เวิร์ด mut mut เนี่ยย่อมาจาก mutable หรือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงค่า value ได้นะครับ เราลอง save แล้วก็ run อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ค่า value มันตัว x นะครับ มันก็จะกลายเป็น สิบ การ assign ค่าตัวแปรนะครับ อีกอย่างหนึ่งในภาษา Rust เนี่ย ก็คือการกำหนด shadow ให้กับตัวแปร หมายความว่าสมมติผมกำหนด let x มีค่าเท่ากับ ห้า เสร็จแล้วเรานำตัว x เนี่ยนะครับมาใช้งานอีกตัวหนึ่ง โดยผมบอกว่าตัวนี้ let x มีค่าเท่ากับ x บวก สาม ตัวนี้นะครับหมายความว่ามันจะนำค่าตัว x เนี่ยมาใช้งาน ค่า x ที่ได้กำหนด value เป็น ห้า เนี่ยมามาใช้งานในสมการ x อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะได้เป็น ห้า บวก สาม ก็ได้เป็น แปด นั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองมาดูวิธีการ print out ค่าที่ตัวแปรนะครับที่ได้กำหนด ผมกำหนด let mut หรือว่า mutable x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง หมายความว่าตัว x เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ในภายหลังนะครับ จากนั้นนะครับเราให้ print ln แล้วบอกว่า value of x มีค่าเท่ากับเราใช้งานตัววงเล็บปีกาเปิดปิดไปแบบนี้นะครับ จากนั้นตามด้วยคอมมาแล้วก็ตัวแปรที่เราสร้างขึ้น ผมจะทำการ run ลองดูนะครับ เมื่อ run ปุ๊บ x ที่ได้นะครับ value of x ก็คือ หนึ่ง นั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาลองเปลี่ยน x มีค่าเท่ากับ สอง ดูบ้าง แล้วเราก็ ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ print ln value of x เหมือนเดิม ตัว x ตัวนี้นะครับมันก็จะเข้าไปอยู่ครับในวงเล็บปีกาตัวนี้ด้านหลังนั่นเองทำการรันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็คือ value of x ในตอนแรกมีค่าเท่ากับ หนึ่ง value of x ในตอนที่ สอง ก็มีค่าเท่ากับ สอง หมายความว่าการใช้คีย์เวิร์ด mut หรือว่า mutable เนี่ยมันก็สามารถ assign ค่าใหม่ได้นั่นเอง ทีนี้เราลองมาดูการกำหนดค่าแบบ boolean กันบ้าง ผมกำหนด let y มีค่าเท่ากับ true จากนั้นนะครับ print ln ด้านในบอกว่า value of y มีค่าเท่ากับนะครับวงเล็บปีกกาเปิดปิด คอมมาตามด้วย y จากนั้นนะครับเราก็กำหนด y ใหม่ let y มีค่าเท่ากับนะครับ false แล้วก็ print value ของ y ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้เป็นการกำหนดค่าแบบ shadow นั่นเองนะครับ ก็คือเรา assign ค่า y เป็นค่าใหม่ เราลองมา run ดูนะครับ พอ run ปุ๊บ y ตัวแรกเป็น true y ที่สองเนี่ยเป็น false เราลองมาดูการกำหนดค่าแบบ constant หรือว่าการกำหนดตัวแปรแบบไม่สามารถเปลี่ยนแปลงนะครับกำหนด constant string การกำหนด constant หรือว่าค่าคงที่นั้นนิยมใช้นะครับชื่อของตัวแปรที่กำหนดนั้นเป็นตัวใหญ่แบบนี้ จากนั้นเราจะ assign ค่ามันให้เป็นแบบ string โดยใช้ตัว colon นะครับตามด้วย and แล้วก็ str มีค่าเท่ากับ hello จากนั้นเราก็จะ print ค่าตัว constant นี้ออกมา ผมก็กำหนด value of string มีค่าเท่ากับตัว y นี่ก็เปลี่ยนเป็น string แบบนี้นะครับ เรารันค่าปุ๊บมันก็จะได้นะครับ value of string เนี่ยก็คือ hello นั่นเอง หรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะ run นะครับไฟล์ main dot rs ใน command prompt เราก็สามารถทำได้นะครับ เราก็บอกว่า cargo เป็นวรรคตามด้วย run เหมือนกันนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความมาเหมือนกัน เป็น value หนึ่ง สอง true false แล้วก็ constant string ก็เป็น hello.